ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธุรกิจแฟรนไชส์กาแฟสดไร่ช่อลดา เรามีชุดแฟรนไชส์ให้ท่านเลือกถึง สิบหก ชุดด้วยกัน ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ท่านก็สามารถเป็นเจ้าของร้านกาแฟสดไร่ช่อลดาได้แล้ว พร้อมกับจำหน่ายเครื่องชงกาแฟสดทุกรุ่น พร้อมกับเครื่องบดเมล็ดกาแฟสดทุกรุ่นเช่นกัน และยังมีคอร์สเปิดสอนการชงกาแฟสดคอร์สละ สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้น พร้อมกับจำหน่ายเมล็ดกาแฟสด ไม่ว่าจะเป็นอาราบิก้าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และโรบัสต้าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับมีเคาน์เตอร์หรือว่า kiosk หลากหลายสีให้ท่านเลือก อยากจะเปิดร้านกาแฟสด อย่าลืมนะครับ นึกถึงแฟรนไชส์กาแฟสดไร่ช่อลดาเท่านั้น สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด หก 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 เก้า เก้า สาม สี่ แฟรนไชส์กาแฟสดไร่ช่อลดา